อ่า มีลำธารแล้วนะคะ วันนี้ลำธารวันแรก นี่คือกระท่อมค่ะ อ่ะอีย่าไปดูกระท่อมกัน
อุ้ย โอ้โหถึงแล้วตอนนี้
นี่คือมือขุด ได้ได้ เอย่าให้กี่ดาวคะ
ให้เป็นแสน
เป็นแสนดาวเลยเนาะโห
พัน
นี่เต็นท์เราก็มีให้เช่านะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเต็นท์ให้ดู เป็นไง ดีไหม
ยังไม่เคยนอนเต็นท์มาก่อน
คืนนี้นอนเต็นท์ไหมล่ะ โอ้โห